สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆอยู่มหาสารคามครับพี่น้องมื้อนี้มาบ้านแล้วมาโกสุมพิสัยบ้านเขื่อนมื้อนี้มากับน้องบอมครับมามาหยังก่อนน้องบอม
มายามบ่วงครับ
ยามบ่วง บ่วงหยัง
บ่วงหางหนู
บ่วงหางหนูครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับน้องเต๋า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีสุผู้ทุกคนมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องวันสิหมานหรือบ่หมานนะครับบ่วงจักอันก่อนน้องบอม ฮะ
หาหาที่บ่วง
ห้าสิบบ่วงครับ ครับไปลุ้นน้ำกัน ว่ามันจะหมานหรือบ่หมาน แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายตอนนั้น น้องเขาใส่ไว้ครับ มาถ่ายเอาแต่นี่แหละครับยามมื้อเช้านี่แหละ ดูน้ำกันครับพี่น้องฮะเทียมมันได้ขัวได้ออม อันที่ไม้ไว้นี่เห็นบ่ เอออันที่ไม้ไว้นี่แม่นหมดครับ ข้องก็งามงาม แล้วครับพี่น้อง เป็นไง ใส่ดูน้องเต๋าดำได้ยักหลังเหรอ
สิบลังเหรอครับ
ครับมิตรกีรีปางกุจีฟังถ้ำครับพี่น้อง ครับ มิตรกีรีปางกุจีฟังถ้ำพี่น้องเอ้ยเป็นจังไงมาลุ้นน้ำกันครับไปเรื่อยครับ อากาศหนาวด้วยครับพี่น้องเฮ้ยบ้างครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับใส่ละใส่ละน้องเต๋า
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยจะจะเลยครับพ่อแล้วครับช็อตเด็ดมาแล้วช็อตเด็ดครับพี่น้องเอา
ดิ้นแนวแนว
ประเดิมแหกแรกแหกมันเอามาเบิ้ง เอาขึ้นมาเบิ้งให้พี่น้องเขาเบิ้งดูน้องเต๋ามันเป็นโตจังไดก็หนูเลยเนี่ย
งาม
ตัวพ่องามๆครับพี่น้องเอาครับ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด สุดยอดแล้วครับ นี่
หนูเท้าครับ
หนูเท้าหนูน้อยครับกับบ่น้อยปานไหนหรอกครับนี่คำแม่นผู้คำแม่นคนก็สิอายุสิบสี่ สิบห้าปีเพราะอัปปะนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับสุดยอดครับงามหลายโอ้ยยกยกนิ้วกันนะลูกละเออเอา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 นิ้วนึงใส่ปากหนูกันนะ รุ่นต่อครับพี่น้อง บ่วงเขามีหาหาสิบมันบ่ หาสิบอยู่นี่ก็ ถึงสิบหลังไปน้องเตา
สิบหลังแล้วครับ
เออประมาณสิบหลังก็เหลืออีกสี่สิบหลังเลยครับเหลืออีกสี่สิบบ่วงครับ รุ่นน้ำกันต่อยาวๆครับพี่น้องมวนมวน มันมัน ครับพี่น้องครับ ก็สิ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้คือมาหาเลยครับบ่ได้มาเอาครับพี่น้องกันหันได้ก็คือได้นะครับเนาะ หาอีหลีอีหลอได้ครับนี่ ได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เพราะว่าเฮามาหาครับบ่ได้มาเอาบ่ได้เลี้ยงไว้เด้ครับบ่คือป่าเด้นี่ ครับ อันนี้คือธรรมชาติอีหลีอีหลอครับพี่น้องถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับสบายสบาย เรื่อยครับพี่น้อง สุดสแนนเพลงแคนอาย
เบิดแล้วครับของผม
ครับ ยี่สิบกว่าหลังไปแล้วครับพี่น้องบาทนี้ก็เหลืออีก
ใส่หลังหนึ่งนี่
อ่ะ ว่าเห็นบ่วงบ่ ว่าเห็นผ้าบ่วงไปแล้วบ่
บ่วงต้องหาย
ฮะ ว่าเห็นผ้าเหมารถไปขอนแก่นแล้วบ่บ่วง บ่วงเสียครับพี่น้องมาลุ้นกัน เออ เออผ้าบ่วงไปให้แม่นคนหลงหม่องบัดนี้พี่น้องมาลุ้นครับ <laughs> ได้ใส่ไว้อยู่บ่ คันไม้ไว้ก็ต้องใส่ไว้ไหมแต่ว่าบ่เห็นบ่วง เมื่อกี้นี่ของน้องเต๋าครับพี่น้องบัดนี้ของน้องบอม คนละยี่สิบกว่ากว่าบ่วงครับ ของน้องเต๋า ของน้องเต๋าได้แล้วครับตัวหนึ่ง ครับได้ตัวหนึ่งแล้ว เบิ้งบัดนี้ เบิ้งของน้องบอม สิได้มีเฮ่บ่ โอ้หกคัก หกคักครับพี่น้อง ป้าหญ้าค่าครับพี่น้องน้ำคู่กันแท้เนี่ยโอ้ยสุดยอดแล้วครับหญ้านี่ น้องเต๋าว่ามื้อนี้บ่หมานครับพี่น้องอันคันบ่หมานอีหลีครับมื้อแลงสิไปไต่หนูปากแดงอยู่แหละครับ น้องเต๋าว่า <laughs> หนูปากแดงบ่อึดแม่นบ่ รุ่นต่อครับพี่น้อง สิมิตกีรีปานกุจีฟังทำให้สิผู้ขวกขากเนี่ย เอา ของน้องบอมพอสู้เลยครับ มาได้จักหลังแล้วน้องบอม บ่ท่านจะถึงสิบอยู่ครับมีรุ่นมีรุ่นครับเลขหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง มีรุ่นมีรุ่น บางเที่ยก็มีตัวตายเห็นบ่ก็น้องบอม
แม่นครับ
เออยามมื้อเช้าจังซี่ครับ
น้ำขึ้นบ่ได้มายาม
ไปต่อตามต่อครับพี่น้อง อากาศเย็นนี่ครับพี่น้องอยู่สารคามอยู่โกสุมครับเดี๋ยวนี้ อากาศเย็นเย็นจ่อยๆเลยครับยามคืนๆนี่ เป็นไงน้องบอม ไปเลยครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน เออ ตัวคว้างนี่บุ้ยงามขนาดครับพี่น้องเบิ่งเอารถ พูดแล้วครับ แม่นผ้าบ่วงไปไปนอนกองดากูอยู่ข้างในอยู่บ่ บ่เห็นบ่วง หนูนั่น หนูมีอยู่แต่มันสิมันสิเข้าบ่วงติดบ่วงเฮาบ่เท่านั้นล่ะว่าเพิ่นหนูนี่หลายโพด พูดล่ะครับ เบิ่งเอาโลดกวย พูดล่ะครับมีแต่แนวเดียวคล้อง
ผู้ดินพวดพวดอยู่เนาะ
อืม ความงามคักเนาะ มันคือบ่ติดเหรอคือน้องน้องบอก
เป็นในห้องวะ
มันเป็นยังไง มันเป็นตั้งบ่หมานซื่อๆบ่คือจังได๋ ฮะ
เป็นน้ำเหมืองเลยวะ
เป็นน้ำมือบ่ มันต้องมีเลขมียามบ่หากินก็ได้ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งต่อเฟี้ยงแล้วครับพี่น้องเขาปีนี้ก็รู้สึกว่ามันสิ อุดมสมบูรณ์แน่เด้อครับเด้อทางอ่าโกสุมทางเชียงยืนสารคามนี่ครับเบิ่งแต่ต่อเฟี้ยงก็รู้แล้วครับ อันนี้อันนี้บ่แม่นหน้าหน้าเขตชลประทานนะครับอันนี้เป็นหน้า หน้าน้ำฝนหน้าน้ำคอกโอ้หน้ามันหน้าโคกก็เอิ้นว่าได้ครับพี่น้อง แต่คันน้ำชลประทานก็ก็แค่แน่เดี๋ยวนี้กำลังหว่านข้าวครับพี่น้อง กำลังสิไถหน้าหว่านข้าวแล้วครับข้าวหน้าปังครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาลุ้นต่ออีกครับเหลืออีกจักหลังก่อนน้องต่อ ครับ
หาหกลังนี่แหละครับ
ห้าหกบ่วงนะครับเนาะไปพี่น้องไป แต่ว่าที่แน่ๆนี่มานมาแล้วล่ะครับตัวหนึ่ง เฮ็ดออบเปาะอยู่ครับพี่น้อง ค่อยแกะค่อยง่ายแล้วมันสิได้ดอกก้อนคำผู้เฒ่าคนพาว่าครับพี่น้องอย่าใจห่อนหาอยู่หากินหาอยากหากินหรือว่าหาหยังก็แล้วแต่ครับ มิตรกีรีปานกุจีฟังถ้ำครับพี่น้อง โอ้มาเป็นแต่มีแต่น้องเต๋าเป็นแต่เป็นแต่ถีบเป็นแต่หมันให้แต่หมองจังสิแม่เนาะ แต่ว่าคู่มือนี่หนูก็อยากอึดอยากอยากจังหน่อยเด้อพี่น้องแถวแถวนี้แถวเก่านี่แถวบ้านผมนี่ครับแถวนี้แถวอำเภอโกสุมนี่อุ้ย ว่าเป็นโพดเลยเด้อครับหนูตะกี้ บางสี่ห้าปีขึ้นหลังนี่ เดี๋ยวนี้ก็จักว่าไปไสหมดหมดแล้วบ่
บัวครับเหลืออีกสองสามหลังนี่ครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง เป็นครับ แม่นหยังเนี่ยอุ้ยมาโพดไอ้ต้นน้อยๆมันสิพากกลมอยู่แต่นี่ต้นเนี่ยดอกแค่ครับ พูดแล้วครับ รุ่นต่อครับพี่น้อง ดินบ่น้องเท้า หืม
เหลืออยู่หนึ่งสองหลังนี่ครับ
เออเหลือสองหลังครับพี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับ เหลือหลังสุดท้ายเป็นบ่น้องเตา เหลือหลังเดียวครับ
เบิดแล้วครับบัดนี้
หมดแล้ว สรุปแล้วคือได้ตัวเดียวน้องเตาเนาะ
แม่นครับผม
โอเคก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องกะไข่กะไข่แน่อยู่ครับสมกับหนูอึดก็พ่อได้กินพ่อได้อยากพ่อแล้วพ่อแล้วง่ายอยู่ครับออมใส่ผัก จักหม้อหนึงก็สิคือสิอิ่มกัน <laughs> อ๋อ นี่แหละครับผลงานใส่น้องเตา ผลงานเฮานี่ครับ นี่แหละครับของแท้ครับพี่น้องได้แล้วก็หมานหมานครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับพี่เออพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ขอบคุณมากมากครับที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อขอบคุณมากมากครับ